สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มากับช่อง I AM SEM อยากรู้ต้องลองในเมื่อเพื่อนๆขอโครงการที่ผมทำนะครับเลี้ยงปลาไว้แจกนะครับในเมื่อเพื่อนๆขอให้ผมเลี้ยงปลานิลนะครับ ปลานิลนะครับเพื่อนๆดู แล้วก็ 2-3 ถุงปล่อยไปแล้วนะครับปลาแต่นี้ถุงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆดูปลานิลนะครับ เป็นร้อยตัวนะครับดู ในเมื่อเพื่อนๆขออยากให้ผมเลี้ยงปลานิลผมก็ไม่เคยเลี้ยงจะซื้อเยอะก็กลัวมันตายลองดูประมาณ 400-500 ตัวก่อนนะครับ ถ้าเพื่อว่าจะประสบความสำเร็จ 3 เดือนเพื่อนๆมาเอาได้เลย แจกฟรีเลย ลองดูระยะ3 เดือน 4 เดือนก็ประมาณนั้นแหละดู ว่าผมไม่บอกว่าให้ซื้อปลานิลดีกว่าผมก็ซื้อแล้วนะครับ ตามคำขอของเพื่อนๆนะครับในเมื่อเพื่อนๆอยากให้ผม ปล่อยปลานิลนะครับ นู่นๆเพื่อนๆไหม ที่เราปล่อยนะ มันมีแล้วชุดหนึ่งแต่นี้ถือว่าถุงสุดท้ายเราจะปล่อยครับมาดู ไอ้พวกมาดูชาติวิธีนะนี่ปลานิล ในเมื่อเพื่อนๆขอมาให้ผมปล่อยปลานิลดีกว่ามันน่ากินกว่า3 เดือน 4 เดือนก็ถ้าไม่โตก็ไม่เก็บไว้แล้ว ปล่อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ถือว่าถุงสุดท้ายแล้วนะครับ ปลานิลนะครับ ไปแล้วนะครับ อย่าติดมือด้วย ลูกยังสวยเลยนะครับ จริงๆผมอยากปล่อยปลาดุนะครับพอดีปลาดุมันชอบน้ำแบบนี้นะอยู่ๆเพื่อนเขาไม่มาบอกว่าให้ผมซื้อปลานิลดีกว่านะดีกว่าปลาดุมันน่ากินอ่ะจริงๆผมก็ต้องตามคำขอนะ เพราะผมเลี้ยงไม่ใช่ผมกินเองนะเพื่อจะไปแจกเพื่อนเหมือนนะเพื่อนขอปลานิลผมก็โอเคซื้อปลานิลเลย ลอง 400-500 ตัวก่อนนะครับต้องลองดูก่อนนะครับเพื่อนๆ ประมาณ 400-500 ตัวลองดูนะผมกะว่า3 เดือน 4 เดือนนะครับถ้าไม่โตก็ต้องยกครึ่งเลยเอาปลาดุกปล่อยต่อนะครับถ้าปลาดุกมันไม่เป็นไรน้ำแบบไหนมันก็อยู่ได้นะถ้าปลาดุกนะครับ โครงการนะครับเลี้ยงปลา แล้วก็เราจะทำแบบนี้เป็นระยะระยะกำลังหาบ่ออยู่นะครับบ่อที่กว้างนะครับเผื่อว่าเราจะได้ปล่อยปลาประมาณ 4-5,000 ตัว ไปหมื่นก็ได้นะครับ ดูที่เราปล่อยนะ ยังสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นเพื่อนๆคอมเมนต์ว่าปลานิลมันน่ากินกว่านะครับ อร่อยนะครับ เอา นู่น นู่น กบไม่รู้มาจากไหนเพื่อนๆ กบนู่น ดูกบนู่น เสียดายเราเป็นคนอิสลามนะ ไม่กินกบนะ ถ้าไทยพุทธก็เขาชอบนะกบนะ ดูอะ โอ้ ไม่รู้มาจากไหนนะเพื่อนๆ ถ้า 3 เดือน 4 เดือนก็ถ้าวันไหนก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนะ โครงการเลี้ยงปลาเอาไว้แจกชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลา ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ I AM SEM อยากรู้ต้องลอง บาย